ไม่เห็นต้องร้องเลยลูก แม่มาถึงแล้วนะคะ ถึงโรงพยาบาลเรียบร้อยละ ที่อ่างเปาก็โวยวายสามบ้านแปดบ้าน ไม่ไปครับ เดี๋ยวรอหมอกันครับ อ่าอ่ารอหมอก่อนนะครับ ครับครับ สะกิดแม่ใหญ่ จะนั่งตรงนู้นไหมตรงนู้นเย็นๆนะลูก ตรงนี้แดดมันร้อนเอ้ยเดี๋ยวค่อยไปครับ รอหมอกันครับ ตรวจด้วยหงุดหงิดด้วย ครับครับครับ แม่มาเยี่ยมอ่างไรนะคะ
เดี๋ยวไอ้เอ๋ ไม่ขาดแต่ต้องคุณแทน
มีเพื่อนร่วมเดินทาง มีป้าหนึ่งนะคะ แล้วก็มีแม่อ้อม มาเยี่ยมอ่างไรกัน
ไหน ตาเอ๋ ไหลไล่ ไหลไล่ครับ ไหลไล่ค่ะ ไหลไล่ค่ะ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 โอ้ยไหลไล่ค่ะโอ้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 จ้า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 ไหลไล่ค่ะไหลไล่ค่ะโอ้ยเขาให้อาหารอยู่นะลูก เขาให้อาหารอยู่
เดี๋ยวนะ นับหนึ่งสองสามดูจะมีใครมาเปล่า
ตาเอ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 โอ้ยโอ้ยดีใจดีใจพี่หนึ่งแม่มาแม่มาโอ้ยแม่มาแม่มาจ้า
หนึ่ง สองสามดูที่มีใครมา
โอ้ย ตายกงแทบพังนะโอ้ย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 ดูกงแทบพัง
แมวกลัวเลยแหละ
กงแทบพัง กงแทบพังโอ้ยดีใจดีใจ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหอบ
โอ้ย
หอบป่ะ
โอ้ยตายแต่โอ้ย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 
แม่รู้แล้วลูกแม่รู้แล้ว
โอ้ยดีใจ สุดสวัสดิ์ค่ะใจ โอ้ยสั่นโอ้ยดีใจมากเลยโอ้ยแม่โอ้ยคิดถึงโอ้ยตายตายตาย โอ้พอแล้วลูกพอแล้วลูกเดี๋ยวหายใจไม่ทัน อ่างไรเดี๋ยวหายใจไม่ทันลูก
หอบหอบ หอบหอบพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วแม่อยู่ตรงนี้แม่อยู่ตรงนี้เงียบเงียบเงียบเดี๋ยวหอบ
เดี๋ยวหายใจไม่ทันค่ะ เดี๋ยวหายใจไม่ทันโอ้ยดูดิ โอ้
เนี่ยเนี่ยหอบแล้ว
เออเนี่ยหอบมากเลยอะหายใจไม่ทันลูก
เดี๋ยวหอบเดี๋ยวหอบใจเย็นๆเดี๋ยวหอบเงียบเงียบ
ค่อยๆลูกค่อยๆลูกค่อยๆลูก
ถ้าหนูดีใจอย่างนี้แม่จะไม่มาอีกต่อไปนะ
สงบเนี่ย น่ะเห็นไหมเห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะหาวแล้วเห็นไหม อืม ดีใจเกิน
นั่งเฉยๆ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 
ดีใจจนแบบว่าหอบเลยอ่ะ
ดีใจนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆ นั่งเฉยๆทำใจดีๆทำใจดีๆไว้ทำใจดีๆไว้
เห็นไหม โอ้ดีใจมาก
เมื่อกี้เราเข้าไปยังแบบแค่
ก็ยังแค่เต้นอันนี้แม่มานี่สั่นจนโหซุกซุก
แม่รู้แม่รู้ว่าหนูรักแม่เออแม่ก็รักหนูอ่ะอ่ะอ่ะโอ้ครับครับครับ
อื้อหือ
อ่ะแม่ถอดแม่ถอดอ่ะให้ชื่นใจ
อื้อหือ
ชื่นใจยังชื่นใจยัง ชื่นใจละ ชื่นใจยัง ชื่นใจยัง
เอ้ย
ชื่นใจแล้วนะ ชื่นใจแล้วนะ อืมชื่นใจมากเลยชื่นใจมาก นะ ไม่ต้องไปตัดเขาว่า เขาว่าแม่นะ ชื่นใจละ ค่ะค่ะค่ะแม่รักหนู กินข้าวยังกินข้าวยังบอกแม่ดิกินข้าวยัง ขอกลับบ้านเลยได้ไหมถามหมอดิ เดี๋ยวมาตัดใหม่ นะเดี๋ยวมาตัดใหม่ขอกลับบ้านดีกว่าไหมอ่ะ เดี๋ยวแม่ไปถามหมอสินะ
เออถามหมอสิ
เดี๋ยวแม่
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มารับ นะ หมอให้กลับวันเสาร์แต่ว่าพรุ่งนี้แม่มารับแล้วได้ค่อยมาตัดไหมนะ นะอีกวันเดียวหมอบอกว่าขออีกวันเดียวขอดูแผลอีกวันเดียว เพราะว่าหนูอยู่ไม่เฉยจะอยู่กับแม่หมอไม่อนุญาตนะ แม่รู้แล้วหนูจะสิงนะจะสิงแม่ จะสิงแม่แล้วลูกแม่รู้แล้วว่าหนูรักแม่แม่ก็รักหนู นะคะ ไม่ถึง ค่ะ แม่ก็รักหนูไปกลับบ้านไปอาบน้ำอาบท่ากันนะ อาบน้ำเย็นที่ฉ่ำใจเลยนะ เย็นที่ฉ่ำใจเลยนะ โอ้หมอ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 พี่อ่างเปาเดี๋ยวแม่จะคุยกับหมอเรื่องพี่อ่างเปาด้วย
เออคุยกับพี่อ่างเปาไง
นะ ได้นั่งอยู่อีกแป๊บหนึ่ง พี่หลบฝนก็ทำท่าจะชักเดี๋ยวแม่ต้องกลับรีบกลับไปดูพี่หลบฝนด้วย นะ พี่หลบฝนก็ทำท่าจะชักอีกแล้วเนี่ย นะ เดี๋ยวไปดูพี่หลบฝนก่อน โอเคไหม ขึ้นมาชื่นใจแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มารับกลับ นะ มองป้าอ้อมใหญ่เลย ป้าอ้อมก็ช่วยไม่ได้ป้าอ้อมบอกว่าอย่าเพิ่งมารับกลับเลยมีแต่คนบอก นะ เดี๋ยวแม่ต้องรีบไปดูพี่หลบฝนด้วยป้าอ้อมก็จะรีบไปดูพี่หลบฝนนะพี่หลบฝนทำท่าไม่ดีเหมือนจะชักเลย
หอบหนักมากเลยอะ
นะเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มาใหม่พรุ่งนี้รับกลับบ้านเลยนะ โอเคไหม ภูมิใจที่สุดในโลกเลย นะ อืม
น่าสงสาร
อยากกลับไง
ใช่
อยากกลับเขาคงถามว่าเขาผิดอะไรทำไมแม่ไม่เอามาทิ้งเขาอย่างนี้
<laughs> โอ้ลูกเอ้ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มารับแล้วไปกินน้ำไป นะแม่มาหาเฉยๆเนี่ยแม่มาหาแล้วก็ชอบดีใจอย่างเงี้ยถึงไม่อยากมาไง อะ ไหนดมดิ โอ้ยังดีอยู่นึกว่าเป็นหมาหัวเน่า ยังมีกลิ่นหอมอยู่เนาะนึกว่าหมาหัวเน่าแล้วเนาะ แม่ก็มารับกลับแล้วนะ <laughs> พรุ่งนี้กินอะไรดีรับกลับบ้านกินอะไรดีสิ กินปลานึ่งนะกินปลาต้มคลุกข้าวนะพรุ่งนี้เนาะ กินปลาต้มคลุกข้าวกันดีกว่านะ
ไม่แต่ถ้าเรากลับอันเนี้ยมันยังจะอยู่ยังไงอยู่ในบ้านมันถ้าอยู่ในบ้านมันก็จะวิ่งกระโดดเปล่า
มันต้องวิ่งหาแมว วิ่งหาแมวแล้วก็วิ่งหาน้อง
วิ่งไปตามคลองอ่ะ
คือวันเนี้ยถ้ากลับบ้านอะนะ จากจากที่เคยมีประสบการณ์อะเขาจะไม่ห่างไม่ห่างน้องเลย
มันก็ต้องอยู่ในกรงว่ะ เพราะว่าถ้ามันไป
เหมือนไปขายกะหรี่ปั๊บไปทำอะไรมาก็จะไม่ห่างแม่กลับบ้านจะไม่ห่างเลย
เพราะว่าถ้าถ้า ถ้าไปคืนเนี้ยมันก็ต้องเอาไว้อย่างหมออ่ะมันต้องเอาไว้ในกรงก่อนว่าเดี๋ยวมันวิ่ง
โวยวายตาย จะโวยวายอะสิ
แต่มันก็ไม่ยอมแล้วล่ะถ้าอยู่บ้านอ่ะมันไม่อยู่มันคงไม่ยอมอยู่กรงแล้วล่ะ
ใช่
ไม่ยอมไม่อยู่
โวยวายอยู่แล้วแหละ คือจะอยู่อย่างเงี้ย ยิ่งหลายวันด้วยไม่เจอกันด้วยอ่ะ ยิ่งอ้อนหนักเลยอ่ะ <laughs> จะแทะแผล
แค่แผล
อืม
ป้าอ้อมก็บอกแทะแผลบอกป้าอ้อมสิหิว
<laughs>
หนูหิว โอ้โอ้โอ้ป้าอ้อมจับผิดหนูแล้วแม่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 ช่วยหนูด้วยป้าอ้อมจับผิดหนู แม่แม่แม่ป้าอ้อมว่าหนู ป้าอ้อมว่าหนูเหรอลูกอ่ะเดี๋ยวแม่ตีป้าอ้อมให้นะเออเออป้าอ้อมว่าหนูว่าหนูอย่างนี้งี้งี้เลย
ดูดูซุกดูซุก
พอยังพอยังรักกันพอยัง รักกันพอยังบอกเลย
แล้วอย่างนี้กินข้าวนี่ต้องใส่เลยหรือถอดออกไว้เนี่ย
ฮะ
กินข้าวอ่ะจะกินยังไงอ่ะ
มันก็ต้องกินอย่างนี้แหละได้อยู่ได้
กินได้กินได้
เหรอ
อยู่นะกินทักคอล่าเนี่ย
โอ้ยตายจะเป็นจะตายโอ้ยตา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 ยโอ้ยรักสุดสวัสดิ์ขาดใจ
มันจะมาขัดใจกัน
<laughs> สุดสวัสดิ์ขาดใจเนี่ยพี่หนึ่งดูแล้วกันนะดูทำดูมันทำ
ขัดใจกันแน่เลย
ดูทำท่าดิ
แกะไม่ได้อะเพราะว่าเอาแกะหน้ากากไม่ได้ แกะหน้ากาก
อิจฉาว่ะ
เพราะว่าเอา แม่ก็ไม่เข้าใจเจ้าของทิ้งได้ไงนะพี่อ้อมเนาะ
น่ารักจะตาย สิเนี่ย ตัวก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรเหมือนหลบฝนเลยเลี้ยงง่ายจะตายหลบฝนเลี้ยงยากกว่าอีก
อืมยังทิ้งทิ้งได้นะ ไม่แล้วเขาเหม็นมากพี่ทั้งเหม็นทั้งแบบที่เรือนอะ
ตอนนั้นใช่ไหม
แล้วรอยแผลตุ่มหนองเต็มไปหมดอะ
ตอนนั้นใช่ไหม
ใช่ ที่เรือนรอยแผลตุ่มหนองแบบ น้ำหน้ำหนองในหูไหลออกมา
เขาไม่รักษาไง
อืม
ดูหน้าที่นะโอ้ดีใจสุดสวัสดิ์ขาดใจ <laughs>
ดูดเลือด ดูดเลือด เหรอ พอแล้วนะ พอแล้วนะ แม่กลับไปดูที่หลบฝนก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้มารับกลับบ้านเลย นะ โอเคปะ โอเคนะไป
ดูหาง
เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ก็มารับกลับแล้ว กินข้าวค่ะ เดี๋ยวก็ได้กินข้าวนะกินข้าวเนี่ย
ดีขึ้นดีขึ้น
ดีขึ้นเริ่มรู้ตัว
คือคือ ดีขึ้นดีขึ้น
เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มารับ
เอาเอาเอาสั่นอีกแล้ว
นะ นะ
เอาเอาเอาแม่ไม่ต้องบอกมาก
กินข้าวไหมกินข้าวก่อนไหม
แม่ไม่ต้องบอกมากโอ๊ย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 
ไปเอ๋มันเหนื่อย
เออ
ไป นิ่งจิมันโอ้โห
อ๋อกินไม่ได้เหรอกินไม่ได้แม่ทำให้ แม่แม่แม่หนูกินไม่ได้กินได้หรือมันยาก็ไม่รู้ อ่ะแม่นั่งเป็นเพื่อน อ่ะแม่นั่งเป็นเพื่อนกินข้าวอ่ะกินข้าวก่อน
ผมไม่กินละไปละ
กินข้าวกินข้าวก่อนไปนั่งเป็นเพื่อน
ร้อยกว่าบาท ยังไงก็ไม่กิน
ไม่เอาเลย
มันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยมันถึงได้บอกว่าทำหมันเหมือนหมาธรรมดาไม่ได้ คนอื่นเขาทำหมาเขากลับบ้านได้เห็นไหมมันทำไม่ได้
ไม่เอาเลย
หมาตัวอื่นเขาทำหมันเสร็จเขากลับบ้านไปถึงไหนถึงไหนแล้วเขาไปไม่ได้ไง
ไม่เอาหรอกไม่เอาอ่างไรไม่ดื้อนะคะคนสวยไม่ดื้อนะคะคนสวยไม่ดื้อนะคะคนสวยไม่ดื้อนะคะ คนสวยเก่งค่ะคนสวยไม่ดื้อนะคะไม่หอบลูกไม่หอบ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 
ไม่ยอม แม่จับให้ป้าอ้อมจับไม่เป็นแม่จับให้นะ เออเอาป้าอ้อมถูก
เอาหูมา เอาหูออกไป เอาหูออกไป เอาหูอ่างไร้ออกไป
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้กลับบ้านแล้ว
คือถ้าเอาใส่ไปแล้วก็อย่า
เออพรุ่งพรุ่งนี้ก็ได้กลับบ้านแล้วนะ
อันนี้ อ่า เอาใส่ไปแล้วก็แม่รีบเดินไปเลยนะอย่ายืนนาน
แล้วแม่ก็รีบเดินไปเลย
อย่ายืนนาน
อยู่กับป้าอ้อมคนเดียว เปลี่ยนเวลาไป
เดินออกทางนู้นน่ะ
ไปกันเลยแหละทิ้งไว้เถอะ ไม่อย่างนั้นอ่างไร้จะหมดไม่ได้ไม่เอาลูกอ่างไร้ บายบายลูกพรุ่งนี้แม่มารับครับ